สวัสดีค่ะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้นะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าทำยังไงถึงจะปลูกมะเขือเปราะให้ได้ผลดี เหมือนกับที่มืออาชีพเขาทำกันเลย เราอ้างอิงจากทั้งบทความวิดีโอคำแนะนำเอ่อจากเกษตรกรที่มีประสบการณ์ตรงเลยนะคะ ซึ่งมีประเด็นหนึ่งน่าสนใจมากค่ะ แล้วก็เป็นข้อผิดพลาดที่เอ่อหลายคนอาจจะมองข้ามไป หรืออาจจะคิดว่าทำถูกต้องแล้วด้วยซ้ำก็คือการที่เราปล่อยให้โคนต้นมะเขือเป็นหลุมแอ่งนะคะ หลังปลูกไปแล้ว ดูเผินๆเหมือนจะดีนะ ช่วยกักน้ำอะไรเงี้ย ลงรายละเอียดกันดีกว่าว่าทำไมการปล่อยให้โคนต้นเป็นหลุมเนี่ยมันถึงเป็นปัญหา แล้ววิธีที่ถูกต้องจริง ๆ คืออะไรกันแน่ แหล่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขาเน้นมากๆเลยนะคะว่า ห้ามปล่อยให้โคนต้นเป็นหลุมทำไมล่ะคะ เรื่องแค่นี้มันดูเล็กน้อยแต่ทำไมถึงสำคัญขนาดนั้นบางคนอาจจะคิดว่าอ้าวก็ช่วยให้รดน้ำง่ายขึ้น น้ำจะได้ไม่ไหลไปที่อื่นหมด แบบนี้หรือเปล่าคะ
ครับ คือความเข้าใจแบบนั้นมันก็มีส่วนถูกนะครับ แต่มันมีผลเสียตามมาที่เราอาจนึกไม่ถึง ผลกระทบหลักๆเลยเนี่ยมันอยู่ที่ใต้ดินครับ ตรงบริเวณรากพืช พอเราปล่อยให้เป็นหลุมใช่ไหมครับ น้ำเวลาลดไปมันก็จะขังอยู่ตรงนั้น น้ำขังเป็นประจำ ทีนี้พอน้ำขัง ดินตรงโคนต้นมันก็จะอัดตัวแน่นขึ้นเรื่อยๆครับ อากาศมันก็ถ่ายเทไม่สะดวก
อ๋อค่ะ
ผลก็คือรากพืชจะขาดออกซิเจนครับทำให้การเจริญเติบโตของรากไม่ดี ที่เขาเรียกว่ารากไม่เดินนะครับ หนักเข้ารากอาจจะหยุดโตไปเลยก็ได้ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ ความชื้นที่มันสะสมอยู่ตลอดเวลาตรงโคนต้นเนี่ย มันเป็นแหล่งเพาะเชื้อราชั้นดีเลย
เชื้อรา
ครับทำให้เกิดโรคโคนเน่าได้ง่ายมาก แล้วถ้าเป็นหนักๆก็อาจจะทำให้ต้นมะเขือยืนต้นตายไปเลยก็ได้ครับ
โห เข้าใจเลยค่ะ กลายเป็นว่าไอ้หลุมที่คิดว่าจะช่วย กลับสร้างปัญหาใหญ่เลยทั้งเรื่องรากทั้งเรื่องโรค แล้วอีกประเด็นที่ข้อมูลเตือนมาเหมือนกันค่ะ คือเรื่องการใส่ปุ๋ยที่ว่าอย่าใส่รองก้นหลุมหรือว่าใส่ใกล้โคนต้นเกินไป อันนี้มันเสี่ยงยังไงคะ มันเกี่ยวกับเรื่องหลุมเรื่องความชื้นนี่ด้วยหรือเปล่าคะ
เกี่ยวโดยตรงเลยครับผม ประเด็นสำคัญมันคือเรื่องของความเข้มข้น แล้วก็อาจจะมีเรื่องความร้อนด้วย คือการที่เราใส่ปุ๋ยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีก็ตามนะครับ ถ้าใส่ลงไปรองก้นหลุม หรือว่าใส่กระจุกใกล้ๆโคนต้น โดยเฉพาะในสภาพที่ดินมันชื้นแฉะจากน้ำที่ขังอยู่แล้วเนี่ย ความเข้มข้นของปุ๋ยตรงนั้นมันจะสูงมาก
อืม
ประกอบกับถ้าเป็นปุ๋ยคอกที่ยังไม่ย่อยสลายดี มันอาจจะมีความร้อนเกิดขึ้นด้วยครับ สิ่งเหล่านี้มันสามารถทำให้รากฝอยอ่อนๆของมะเขือเนี่ยมันไหม้หรือว่าเสียหายได้เลยครับ
อ๋อค่ะ
และอย่างที่คุยกันไปตะกี้นี้ครับ ความชื้นสูงๆจากหลุมน้ำขังตรงนั้น มันก็ยิ่งส่งเสริมให้เชื้อราที่อาจจะติดมากับปุ๋ย หรือมีในดินอยู่แล้ว โตได้ดีขึ้นไปอีก
กลายเป็นปัญหาซ้ำซ้อนเลยนะคะ
ใช่ครับ ปัญหามันจะยิ่งแย่ลงไปอีกครับ
สรุปก็คือต้องเลี่ยงเลย ทั้งการทำหลุมขังน้ำแล้วก็การใส่ปุ๋ยผิดที่ผิดวิธี ทีนี้แล้ววิธีที่ถูกต้องจริงๆล่ะคะ ที่จะช่วยแก้ปัญหานี้แล้วก็ทำให้มะเขือเราโตดีๆเนี่ย ตามคำแนะนำเขาว่ายังไงบ้างคะ
ครับ หัวใจหลักเลยคือเราต้องจัดการเรื่องการระบายน้ำให้ดีครับ แล้วก็กระตุ้นให้รากมันแข็งแรง แผ่ขยายไปได้กว้างๆ ข้อแรกเลยนะครับ หลังจากที่เราปลูกมะเขือไปแล้วประมาณสักเอ่อหนึ่งสัปดาห์หรือ สิบ วัน พอเราเห็นว่าต้นกล้ามันเริ่มตั้งตัวได้แล้ว แข็งแรงดีแล้ว ให้เรากลบหลุมปลูกตรงโคนต้นให้เต็มเลยครับ ไม่ต้องให้เป็นแอ่งแล้ว
กลบให้เรียบไปเลย
ใช่ครับ กลบให้เสมอผิวดินเดิม หรืออาจจะพูนขึ้นมานิดหน่อยก็ได้ ซึ่งก็จะโยงไปข้อ สอง ข้อ สอง คือ ให้พูนดินบริเวณโคนต้นขึ้นมาเล็กน้อยครับทำเป็นลักษณะเหมือนหลังเต่านะครับ ไม่ต้องสูงมากนะ
ไม่ต้องสูงมากนะคะ
แค่พอให้น้ำมันไหลผ่านได้สะดวก ไม่ขังแช่ตรงโคน การพูนดินแบบนี้มันยังช่วยเรื่องการระบายอากาศที่ผิวหน้าดินด้วยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แองที่โคนต้นอย่างเดียว
ให้มันกระจายกระจายออกไป
ใช่ครับ การรดน้ำให้กว้างๆแบบนี้ มันจะเหมือนกับไปกระตุ้นให้รากมันแผ่ออกไปหาน้ำในบริเวณที่กว้างขึ้นทำให้ระบบรากโดยรวมแข็งแรงครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วข้อสี่ล่ะคะ เรื่องปุ๋ย
ครับ ข้อ สี่ เรื่องสำคัญเลย การใส่ปุ๋ย อันนี้ต้องใส่ให้ห่างจากโคนต้นออกมาหน่อยนะครับ โดยกะระยะง่ายๆ ก็คือ ให้ดูแนวรัศมีของทรงพุ่มด้านบนนั่นแหละครับ
ทรงพุ่มด้านบน
ครับ เพราะโดยธรรมชาติแล้ว ปลอยรากฝอยเล็กๆ ที่ทำหน้าที่ดูดน้ำดูดอาหารเก่งๆ เนี่ย มันจะแผ่ขยายออกไปไกลพอๆกับขอบเขตของทรงพุ่มด้านบน พอเราโรยปุ๋ยบริเวณนั้น แล้วก็ควรจะพรวนดินกลบปุ๋ยบางๆ ทุกครั้งด้วยครับ เพื่อให้ปุ๋ยมันค่อยๆ ละลายลงดิน แล้วก็ลดการสูญเสียไปกับแดดกับลม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ตรงนี้นี่เองที่ข้อมูลเขาเน้นว่าขนาดของทรงพุ่มด้านบนมันบอกใบ้ได้เลยว่ารากด้านล่างแผ่ไปถึงไหน น่าสนใจมากๆเลยค่ะหลักการนี้
ถูกต้องเลยครับ ทรงพุ่มก็เหมือนเป็นแผนที่ให้เราเลยว่า เราควรจะไปใส่ปุ๋ยตรงไหน ให้พืชได้ใช้ประโยชน์เต็มที่ที่สุด ซึ่งคำแนะนำทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลบหลุม พูนโคน รดน้ำให้ถูกวิธี ใส่ปุ๋ยให้ถูกตำแหน่งเนี่ย มันมาจากประสบการณ์ตรงของเกษตรกรผู้ให้ข้อมูลเลยนะครับ คือเขาเจอปัญหานี้บ่อยจริง ๆ กับเกษตรกรหลาย ๆ คน แล้วก็พบว่าพอปรับเปลี่ยนง่าย ๆ แค่นี้แหละ มันช่วยแก้ปัญหาได้ แล้วผลผลิตก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
สรุปแล้วนะคะ ความหมายของเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ แค่เราปรับเปลี่ยนวิธีดูแลเล็กๆ น้อยๆ ไม่กี่อย่างเอง คือกลบหลุมซะ หลังจากต้นมันตั้งตัวได้แล้ว พูนดินที่โคนนิดหน่อย รดน้ำให้กระจายกระจายทั่วทรงพุ่ม แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้ห่างโคนออกมาหน่อย ตรงแนวทรงพุ่ม แค่นี้ก็สร้างความแตกต่างได้เยอะมากเลยทำให้มะเขือเปราะของเราแข็งแรง โตดี ให้ผลผลิตได้อย่างที่เราต้องการนะคะ
ใช่เลยครับ มันทำให้เราเห็นว่าการที่เราเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังแต่ละเทคนิคการปลูกเนี่ย มันสำคัญมากนะครับ ไม่ใช่แค่ว่า เออเขาทำกันมาแบบนี้ก็ทำตามๆกันไป แต่เราต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำลงไป มันส่งผลต่อต้นพืชยังไงบ้าง ในทางชีววิทยาของมัน เพื่อที่เราจะได้ดูแลเขาได้อย่างถูกต้องเหมาะสมที่สุดจริง ๆ ครับ
อืม ค่ะ และสำหรับข้อคิดสุดท้ายก่อนจากกันนะคะ ลองคิดตามดูค่ะว่า หลักการเรื่องการจัดการความชื้น การระบายอากาศตรงโคนต้น ที่เราคุยกันเรื่องมะเขือเปราะวันนี้ มันก็น่าคิดนะคะว่า หลักการคล้ายๆกันแบบนี้เนี่ย มันจะเอาไปปรับใช้กับการปลูกพืชชนิดอื่น ๆ ได้อีกไหม หรือแม้แต่การปลูกพืชในกระถางที่บางทีก็เจอปัญหาดินแฉะ รากเน่าคล้ายๆกัน เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การทดลองหรือการค้นพบอะไรใหม่ๆ ในการทำสวนของเราเองก็ได้ค่ะ